สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ มาเนี่ย กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ไปตำรวมมิตรทะเลมาพี่น้องเอ้ย ปลากุ้ง กุ้งตัวบักใหญ่ ข้าวปุ้น มีปลาหมึก มีข้าวโพด มีหอยหยังนี่ หอยเชอรี่บ่หรือหอยแครง แต่ละมื้อเนาะพี่น้อง จักสิกินหยัง ยากแต่กับแนวกินพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ปลากลิ่นนัวปลาแดกขนาด นัวปลาแดกขนาดพี่น้อง โอ้ คำใหญ่ๆ เลยเด้อ นี่ปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ โครงกระดูกไก่พี่น้อง <laughs> กุ้งเพิ่นก็สดอยู่ หัวก็บ่หลุด สดอยู่กุ้งเพิ่นก็ เนื้อแข็งปึกอยู่ โอ้ หาเส้นตำบักหุ่งบ่เจอพี่น้อง <laughs> มีแต่เส้นข้าวปุ้น เป็นจั่งใดพี่น้อง เมื่อวาน ถูกหวยกันอยู่บ่ อั้นเลข 8 <laughs> หวยออกแล้วบ่มาสักตัวเลข 8 จักไปอยู่ไส ปิ้งปลาพี่น้อง <coughs> ปิ้งปลานิล โครงไก่ก็แซ่บพี่น้อง ขอแต่หมักดีๆ หมักดีก็หวาน กัดหยังน้อง <coughs> มีหมูยอ มีอันนี้น่าสิเป็นปลาหมึกอันนี้ โอ้ เพิ่นให้กุ้งหลายตัวอยู่ ต้นนี้มีกุ้ง เขาเอิ้นหอยหยังเนาะพี่น้องนะ หอยหยังวะ ลืมชื่อมันละ หอยแมงภู่ เออ น่าสิเป็นหอยแมงภู่ นัวปลาแดก โอ้ เพิ่นใส่ปลากรอบให้พร้อมเนี่ย ใส่ถั่วฝักยาวนำ หัวก้างๆ <laughs> เบิ่งหน่อยเด้พี่น้องเอ้ย ก้างตำคอเลย เอา คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คันปล่อยคลิปไปมันสิยาวเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ